ความแตกต่างของการใช้ have นะครับในประโยคคำถาม ถ้าประโยคบอกเล่าบอกว่า they have gone to school เมื่อตั้งเป็นประโยคคำถามนะครับ สามารถเอา have ขึ้นหน้าประโยคได้เลย เพราะ have ในประโยคนี้เป็นกริยาช่วยนะครับ ของโครงสร้าง present perfect tense ดังนั้นเป็นประโยคคำถามได้ว่า have they gone to school? แต่ถ้าพวกเขารับประทานอาหารเช้านะครับ they have breakfast ถ้าเราจะตั้งเป็นประโยคคำถามไม่สามารถเอา have ขึ้นหน้าประโยคคำถามเป็น have they breakfast อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ต้องเอา verb to do มาช่วยนะครับ ก็จะได้เป็นประโยคว่า do they have breakfast? Past perfect tense นะครับ ประธานบวก had บวก verb ช่องสามนะครับ ถ้าเราจะแต่งประโยคว่าหล่อนดื่มน้ำก็ต้องเป็น she had drunk water นะครับผม Future perfect tense นะครับ โครงสร้างก็คือประธานบวก will บวก have บวกกริยาช่องสามดังนั้นถ้าเราเราจะแต่งประโยคว่าหล่อนดื่มน้ำนะครับ หล่อนจะดื่มน้ำก็ได้เป็นประโยคว่า she will have drunk water. ส่วน present perfect continuous tense นะครับ ซึ่งเรามักจะไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ แต่นักเรียนต้องเรียนรู้เอาไว้นะครับ นั่นก็คือโครงสร้างประธานบวก has หรือ have บวก been บวก verb ing ถ้าเราจะแต่งประโยคว่าหล่อนดื่มน้ำนะครับผมก็จะต้องแต่งเป็น she has been drinking water นะครับผม.